สวัสดีครับ จากร้าน Make Race Shop ครับผมวันนี้จะรีวิวนะครับผม ชุด keyless นะครับผมติดตั้งใน Suzuki Ertiga นะครับผมอ่านี่คือหน้ากุญแจของเขานะครับนะครับ หน้าหลังนะครับนะครับ เรามาดูฟังก์ชันแรกครับ เดินเข้ารถรถคลายล็อกเดินออกรถรถล็อกนะครับผมอันนี้เดินเข้าหารถนะครับ รถจะคลายล็อกให้อัตโนมัตินะครับผมสังเกตจากไฟเลี้ยวที่กระพริบสองทีนะครับ ต่อมาครับเดินออกนอกรถครับรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวที่กระพริบนะครับรถล็อกแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้ปุ่มสตาร์ทกันบ้างครับผม กดครั้งที่หนึ่งจะเป็น เอ ที ซี ครับ ครั้งที่สองเป็นไฟ on นะครับหน้าปัดทำงานนะครับผม ถ้าสตาร์ทคือเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ นะครับผม ในขณะที่รถสตาร์ทนะครับผม เราก็สามารถกดล็อกคลายล็อกที่รีโมทได้นะครับผม อ่านะครับ เผื่อไปเข้าห้องน้ำทำธุระคนขับนะครับผมลงได้สบายเลยครับ ล็อก คลายล็อกนะครับ เห็นไหมครับ รถเขาสตาร์ทอยู่นะครับ เรามาดูระบบ safety กันบ้างครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม เกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะเข้าไปนะครับผม เรามาดูกันว่าปุ่มสตาร์ทจะทำงานไหมครับผม ครับ กดครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองไฟก็ไม่จ่ายนะครับผม เหยียบเบรกครับ เห็นไหมครับ พอเหยียบเบรกปุ๊บครับรถร้องทันทีเลยนะครับผม นะครับ ถ้าจะทำให้สตาร์ทได้คือกดคลายล็อกครับ กดคลายล็อกก็สามารถเหยียบเบรกและกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ รถสตาร์ทติดแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมชุด keyless ปุ่มสตาร์ทนะครับผมติดต่อได้ที่ร้าน Make Race Shop ครับผมครับ